ชอบปะล่ะ อีดอกเขาจะชอบปะวะ
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมีภารกิจในการเดินทางหาร้าน Coffee King นะฮะซึ่งเป็นร้านกาแฟของ คนรู้จักแล้วกันเนาะเขาบอกว่าอยู่แถวถนนราชพฤกษ์ หรือชัยพฤกษ์ประมาณนี้แหละชัยพฤกษ์ไปง่ายแถวบางใหญ่เนาะ
อยู่ในปั๊มเชล
เราก็อยู่ในปั๊มเชลชื่อว่า Coffee King
เขาไปคิง
ซึ่งวันนี้ภารกิจของเราคือเราต้องหา Coffee King ให้เจอ
ให้เจอ
ซึ่งจะเจอไหมไปดูกัน ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากตรงปากเกร็ดนะฮะซึ่งจะมุ่งหน้าไปทางบางใหญ่เนาะ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องการหาก็คือปั๊มเชลแถวบางใหญ่นะครับเอ้ยไม่ใช่เชลหรือเอสโซวะ
เขาบอกว่าเชลนะ
อ่ะสักอย่างนะฮะซึ่ง
อ่ะเดี๋ยวไม่เจอปุ๊บแวะทุกปั๊ม
เราจะต้องหา Coffee King ให้เจอ ตอนนี้เราผ่านมาหนึ่งปั๊มแล้วนะฮะซึ่งปั๊มแรกที่เป็นปั๊มเชลไม่มีแน่นอนเนาะมันมีกาแฟอื่นอยู่
ที่ไม่ใช่ Coffee King เนาะ
ที่ไม่ใช่ Coffee King ในการสืบหาความจริงนะฮะในการสาระแนเรื่องชาวบ้านมีโรคโควิดเราก็ไม่กลัวนะจ๊ะ
เราต้องการพิสูจน์ความจริงไง
เรียกว่าสาระแนเสือกเรื่องชาวบ้านดีกว่าเนาะ
ชัดเจน
<laughs> จะมีโควิดกลัวไหมเอาตรงๆก็กลัวนะจ๊ะมีแมสอยู่ในรถอยู่แล้วหลังถ้าออกจากรถเราจะใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเดินทางกันต่อเราผ่านมาหนึ่งปั๊มเชลซึ่งไม่มี Coffee King ตอนนี้เราจะเดินทางกันต่อเพื่อตามหา Coffee King ให้ได้ เราเห็นปั๊มเอสโซนะฮะทุกคนซึ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ปั๊มนี้เราคุยกันว่า มันไม่มีนะ เราผ่านปั๊มเอสโซมานะฮะซึ่งเราพยายามมองแล้วมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะก็สามารถก็ใช้ความพยายามอันสูงสุดของตุ๊ดในการมองซึ่งมันก็
ใช่ <laughs> สายตา
ไม่มี Coffee King นะฮะแต่มีกาแฟร้านใหญ่เลยก็คือ AB Coffee ซึ่ง
AB Coffee ไปเบลอเลย
มันก็ยังไม่ใช่ Coffee King ไปดูกันต่อ
ใช่
ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าถนนเส้นนี้แหละเป็นถนนที่เขาบอกว่าร้านกาแฟของเขานั้นเปิดอยู่ที่ปั๊มเชล มันจะมีไม่มี งานเนี้ยต้องรู้มีก็มีไม่มีก็ไม่มี
พิสูจน์ให้รู้กันไปเลย ก็ไม่มี แต่ถ้ามีจะซื้อกี่แก้วครับ
จะซื้อเลย50แก้วจะซื้อไปเก๋ๆ50แก้วซื้อไปทำไมกินเหรอไม่ซื้อเก๋ๆโอเคนะ
อ่า
ตอนนี้เราก็ขับรถมาได้ไกลประมาณหนึ่งแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถที่เห็นปั๊มเชล
ไม่ เชลข้างหน้าปั๊มเชล
เราเห็นปั๊มเชลอยู่ข้างหน้าแต่มันเลยที่กลับรถอะทำไงดีวะ
ปั๊มเชลข้างหน้า เราต้องเลยไปก่อนนะเออต้องเลยไปก่อน
เราก็ต้องไปก่อนเนาะ ไปก่อน ด้วยความสาระแนอยากรู้อยากเห็นปั๊มเชลเนี่ยมันเลยที่กลับรถของเราไป
ใช
เราพร้อมและเรายินดีที่จะเลยที่กลับรถเพื่อไปดูว่ามีเบอร์อะไรนะ
่
Coffee King
Coffee King หรือเปล่านะครับ
อยู่ในปั๊มเชลหรือเปล่าซึ่งก็ เอาเป็นว่า ถ้าไม่อยากรู้อยากเห็นไม่ได้สอดรู้เรื่องชาวบ้านขนาดนี้คงไม่ทำอย่างนี้นะฮะเอาไปดูกันครับว่าปั๊มเนี้ยจะมี Coffee King ไหม
ใช่
คือเป็นเชลแรกเป็นปั๊มเชลแรกนะครับ จากที่ เลี้ยวออกมาจากตรงบางใหญ่เนาะจากตรงที่จะข้ามไปไซเขาเรียกไซน้อยปะ หรือสักอย่างปะตรงนั้นอะ
ไม่แน่ใจ
โอเค
น่าเห็นปั๊มเชลแล้วนะครับต้นไม้บังอยู่นิดหน่อย เชลแรกของเรา หลังจากจะออกไป
มึงว่ามีไหม
ไม่มี มีคิดว่าไม่มีนะดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่มี
ไม่แต่ว่าถ้ามีจริงๆก็ไม่น่านะ เหมือนปั๊ม
ดูดิ
มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมี
แล้วถ้ามีล่ะ
ถ้ามีก็ซื้อ50แก้วเลยครับเก๋ๆอ๋อ ไม่มีเลยกำลังก่อสร้างอยู่เลยปั๊มเพิ่งเปิดเนาะ
ไม่มีอะไรเลย เราก็ไปดูที่ปั๊มเชลมาแล้วนะครับตอนนี้ก็มันเป็นปั๊มที่กำลังสร้างมันไม่มีอะไรเลย
กำลังสร้างไม่มีอะไรเลยคือกำลังสร้างอยู่หมด
อ่ะฮะ
มีแต่ให้ตัวแบบปั๊มเติมน้ำมันอย่างเดียวไม่มีร้านของกินไม่มีอะไรเลย
เพราะฉะนั้นไม่มี Coffee King แน่นอนนะครับจากการเดินทางมาระยะมันไม่ใช่ใกล้ๆนะ20 กิโลได้
ใช่
ไม่สามารถที่จะหา Coffee King เจอนะฮะ
แทบจะถนนทั้งเส้น
แล้วตอนนี้ก็ด้วยความที่สอดรู้สอดเห็นทำให้เลยที่กลับรถมาแล้ว2ที่นะครับแล้วที่กลับรถที่ต่อไปจะอยู่ที่ไหน
ยังไม่รู้เลย
ปวดหัวมากเลยโอเคขอกลับรถก่อนไปหาข้าวกินก่อนนะครับทุกคน
รู้กันเลยบัญชีอ่ะ
โอเคครับภารกิจการตามหาร้าน Coffee King ของเราวันนี้ก็จบสิ้นลงแล้ว
เรื่องเฮียอาร์มติดเข้าไปหรือเปล่า
ไม่มี <laughs> กับการที่เราไม่สามารถหาร้าน Coffee King เจอนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าแต่ก็สรุปคร่าวๆว่าอาจจะไม่มีอยู่จริง
ไม่มี ก็ถือว่าวันนี้ mission ไม่ complete เท่าไหร่
ไม่ complete นะฮะก็ไม่รู้ว่าใครจกตาใครนะฮะเดี๋ยว
พอก็หาเต็มที่แล้ว
หาเต็มที่แล้วเนาะ
ขับรถยาวทั้งเส้นเลยก็ไม่เจอ
ใช่ก็เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้กับภารกิจที่ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จรุ่ร่วงได้
ใช่หาคำตอบไม่ได้อดกินกาแฟเลยอ่ะ
ก็ให้ความเสื่อมความสาระแนของตุ๊ดเนี่ยให้มันจบไปแล้วกันนะฮะบ๊ายบาย
<laughs> ไปบ้าง